สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับเบฟอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Megacar Auto Import นั่นเองนะฮะและรถที่ท่านผู้ชมเห็นณตอนนี้นะครับนี่คือ Toyota Land Cruiser นะครับ Prado นั่นเองคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะฮะปี 2001 คันนี้นะครับคือรถในตำนานของ Toyota คันหนึ่งเลยนะฮะและคันนี้คุ้มค่ายังไงนะฮะคนที่เล่น Land Cruiser เนี่ยเขาจะรู้ดีเลยนะฮะคันนี้นะครับผมทำอะไรไปบ้างหนึ่งเลยฮะยางใหม่4เส้นนะฮะเป็นปี 2024 นะครับตะกุยแบบนี้ลงตัวมากๆหล่อเลยนะฮะ แล้วเก็บงานสีรอบคันนะครับเก็บสีหน้าที่นี้ก็คือไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการเก็บสีเพื่อความสวยงามเพราะอายุรถเขาเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะฮะไม่เก็บสีก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะและท่านผู้ชมลองดูนะฮะเราจอดอยู่ในที่ร่มนะครับแล้วก็จะมีศูนย์ service ให้บริการนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะเอาง่ายๆคือรถสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับไฟหน้าใสๆปิ๊งๆเลยกันสาดมาให้ครบนะครับกันดีดหินด้านหน้าก็ครบนะครับไปเราไปดูรอบคันกันนะครับ ไฟหน้าก็ปิ๊งนะฮะดำเงาฉ่ำสวยนะฮะ เนี่ยสีที่ทำมาก็ เก็บดีมากนะครับสีฉ่ำเงานะฮะเราไปดูยางกันนะครับ ยางปี 24 นะฮะตามที่ผมแจ้งนะครับ4เส้น แบบนี้เลยนะฮะ เราไปดูรอบคันกันกระจกเงานะฮะหูกระจกนี่โครเมียมเงาแวบเลยนะฮะ ขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะฮะ คนที่เล่น Land Cruiser เขารู้ดีเลยฮะเครื่องยนต์ดีเซลด้วย เดี๋ยวราคานะครับผมเปิดไว้อยู่ที่ 790,000 บาทนะครับเราไปดูด้านท้ายกัน ปึ๊บ โอ้โห ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ สวยมากๆนะครับ เบาะตึงนะฮะ สวยมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้าน ฝั่งคนขับดีกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวครอบยางอะไหล่นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ เงามากๆนะครับเนี่ยเงาจนเห็นหน้าผมเลยนะฮะ เก็บรายละเอียดมาดีพอสมควรนะครับเจ้าของเดิมก็ดูแลดีมากๆนะครับนี่ลองดูนะฮะ โอ้โหฉ่ำเงานะฮะไฟหน้าสวยกริบ ยางใหม่สี่เส้นช่วงล่างทำมาหมดแล้วนะฮะกันสาดอยู่ครบ ตรงรุ่นนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะฮะรถปี 2000 ได้ขนาดนี้ไหมฮะ ท่านผู้ชมลองดูแผ่นประตูนะครับ สวยมากๆพวงมาลัยเดิมนะฮะดูดิ มีร่องรอยการใช้งานแต่ไม่แตกไม่ยับนะฮะ สวยมากเลยนะฮะเบาะเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย ดูดีสุดๆนะฮะ ท่านผู้ชมลองดูตะเข็บ ไม่มียับนะครับตึงๆนะฮะตรงนี้เห็นว่ามันมีคลื่นๆอันนี้เป็นดีไซน์ของรถเขานะครับเพื่อความนุ่มนวลนะฮะแต่ไม่ได้ยับใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไม่ได้ตึงแค่เบาะเดียวนะครับ ตึงทั้งหมดเลยนะฮะ ดูสภาพโดยรวมสวยมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตนะฮะ นี่ ไป เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่านะครับ ว่า เครื่องยนต์เขาจะเป็นยังไงนะฮะ นี่กุญแจเขาครับ เป็นระบบกุญแจรีโมทแล้วนะ อ่ะสตาร์ทเลย สตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับ โอ้โห ภายในก็สวยมากนะฮะ เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่ 189,000 กว่ากิโลเท่านั้น
เห็นด้วยกับการตัดถ้อยคำดังที่ผมได้เสนอความเห็นไว้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
นะฮะ นี่เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้เปิดวิทยุอยู่
ครับขอบคุณครับ
เครื่องเสียงที่ได้มาก็จะเป็นของ Kenwood นะฮะ
ท่าน กรรมาธิการนะครับยังติดใจอยู่นะครับ
เป็นจอสัมผัสแบบนี้แล้ว สำหรับยุคนั้นถือว่าทันสมัยพอสมควรนะฮะ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการแก้ไขนะครับ
ซันรูฟนะฮะ
ท่าน
วิ่งเลยนะฮะ
ณัฐวุฒิยัง
ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ
ติดใจอยู่นะครับดังนั้นผมจะถามที่ประชุมว่า
ผมขออนุญาตเบาวิทยุหน่อยนะฮะ นี่เปิดให้ดู
เห็นด้วยกับการ
ปึ๊บ
ที่
ลื่นๆนะฮะ
ไม่มีการแก้ไข
ดูดีมากเลย เปิดปิดใช้งานได้ปกติครับ
เสนอความเห็นนะครับ
ตัวนี้เขาจะมี2ล็อกนะฮะเวลาปิด
นะครับ
กึ๊บแล้วก็มีม่านปิด ปกติเลยลื่นๆนะฮะ ท่านผู้ชมลองดู โอ้โห
ท่านสมาชิกเข้ามาแล้วก็
สวยมากๆนะครับ ออปชันก็ครบนะฮะ
แสดงตัวด้วยนะ
โอ้โห เครื่องฟิตนะฮะ ดูสิท่านผู้ชม นี่คือระบบเกียร์ของเขานะครับ ได้เบาะอุ่นเบาะเย็นนะฮะ ขับ2ขับ4นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินี่เร่งแอร์หน่อย ปึ๊บโอ้แอร์เย็นนะฮะ ตอนนี้แอร์หนาวเลย เปิด AC ไว้นะครับ มีเปิดปิดเสาอากาศนะครับ ดูดีไหมท่านผู้ชม รถสภาพอย่างเงี้ย ปี 2000 เงี้ย หายากมากนะครับ แผงประตูสวยด้วยนะฮะ เบาะนะฮะ
มีใช่ได้นะครับ
ใช้งานได้ เลื่อนได้
ท่านประธานครับ 351ครับวีระนันท์ครับเห็นด้วยครับ
นะฮะ สีก็ฉ่ำเลยนะฮะ เราไปดูภายด้านหลังกัน ท่านผู้ชมลองดูด้วยสายตาของท่านผู้ชมเองนะครับ ว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะฮะ สวยมากๆนะครับ สวยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ ปึ๊บ ติดง่ายผมขออนุญาตปิดกุญแจก่อนดีกว่า
ท่าน ครับ สมาชิกครับณัฐวุฒิครับ
นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียงดัง ฝากระโปรงหน้าค่อนข้างที่จะหนักอยู่ ปึ๊บผมถือมือเดียว โอเค แผงกั้นความร้อนเนี่ย ดูดีมากนะฮะ ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยของเดิมเลยนะฮะ ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ เครื่องดีมากๆ สวยงามมากนะฮะ หากสนใจนะครับ 790,000 บาทนะฮะ ต้องขออนุญาตนะครับ เจ้านายเนี่ยเขาไม่อยากให้ลดราคาเลยนะฮะ ถ้าใกล้เคียงยังไงก็เดี๋ยวลอง พิจารณาแล้วก็ทักมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0861683456 ได้เลยนะครับ นี่รถเดิมนะฮะ ไม่ได้แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างคงสภาพทำให้มันเดิมที่สุดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานสีล้อยางแม็กอะไรเงี้ยตรงรุ่นหมดเลยนะฮะ ออปชันก็ใช้งานได้ปกติ โดยรวมๆแล้วรถสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ มีปัญหาใดๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีศูนย์บริการ service ให้นะฮะ ดูแลให้อยู่แล้วนะครับ ใครสายสะสม ใครสายคลาสสิกนะฮะ คันนี้สมบูรณ์พร้อมเลยนะฮะ ก็ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ